ในวันที่ผิวหนังของทุกคนเปลี่ยนเป็นโปร่งใส ถูกเรียกขานว่าวันแห่งเสียงกรีดร้อง คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับอาการปวดหัวอย่างรุนแรง คุณยังไม่ได้เปิดผ้าม่าน เพราะแสงแดดจะทำให้แย่เข้าไปใหญ่ คุณปิดเสียงนาฬิกาปลุกก่อนที่มันจะดังขึ้น ในความมืดนั้น คุณยังไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับมือของคุณ คุณเดินตรงไปที่ห้องครัว และคว้ายาแก้ปวดหัวมาทาน หากตอนนี้มีคนมองคุณอยู่ พวกเขาจะสามารถเห็นว่าเม็ดยากำลังเคลื่อนลงไปในท้องของคุณ คุณเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำเย็น คุณยังไม่ได้เปิดไฟ เพราะยังคงมีอาการปวดหัวอยู่ คุณเปิดก๊อกเพื่อล้างมือ และเริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆในกระจก และทันทีเมื่อคุณเปิดไฟขึ้น คุณก็ได้เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ที่ปราศจากผิวหนัง ทุกอย่างในร่างกายคุณ ทั้งหมดเป็นเหมือนภาพแบบ HD คุณเห็นฟันของคุณโล่งโจ้ง และตาของคุณไม่มีเปลือกตา คุณยังไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วผิวของคุณกลายเป็นแบบซีทรู คุณแค่คิดว่ามันได้หายไป คุณกรีดร้องด้วยความกลัว และวิ่งออกมาจากห้องน้ำ คุณหยิกแขนตัวเองเพื่อเช็คดูว่าคุณฝันไปหรือเปล่า ให้ตายเถอะ ข้อนิ้วของคุณมีสีขาวๆคล้ายกระดูก คุณยิ่งกรีดร้องดังขึ้นไปอีก และวิ่งออกมาจากห้องน้ำ ดูเหมือนว่าพวกเพื่อนบ้านของคุณก็เริ่มตะโกนโหวกเวกขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ทุกคนในตึกของคุณแตกตื่น และมีปฏิกิริยาเช่นเดียวกับคุณ ทุกคนทั่วเมืองตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีผิวหนังที่โปร่งใส และต่างพากันเสียสติเมื่อมองเห็นตัวเองในกระจก การบริหารทุกอย่างในเมืองปิดตัว หรืออย่างน้อยก็แค่ 2-3 ชั่วโมง เกิดการจราจรติดขัดไปทุกที่ ขณะที่ผู้คนพากันวิ่งพล่านไปรอบๆ อย่างบ้าคลั่ง เพื่อพยายามจะไปให้ถึงโรงพยาบาล มีรถพยาบาลจอดอยู่ทุกหนทุกแห่ง และมีบริการฉุกเฉิน เพื่อพยายามช่วยให้ผู้คนสงบลง ผู้คนเป็นลมล้มพับอยู่เกลื่อนกลาด ในที่สุดก็ดูเหมือนว่าความตื่นตระหนกจะเริ่มบรรเทาลงแล้ว ดังนั้นทุกคนจึงต่างพากันออกไปข้างนอก เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเองก็ออกจากบ้านด้วยเช่นกัน ในลิฟต์คุณพบกับหญิงสาว คนที่เป็นเพื่อนบ้านจากชั้น 3 คุณจำเธอได้จากรองเท้าผ้าใบที่เธอใส่ คุณเคยรู้สึกชอบเธอ แต่ตอนนี้คุณได้แต่พยายามเสี่ยงไม่สบตา คุณยังคงรู้สึกเขินอายเล็กน้อย จะเป็นยังไงนะ ถ้าเธอสังเกตแก้มที่แดงก่ำของคุณ พอเธอจะไม่สังเกตเห็นอะไรทั้งนั้น ตอนนี้มันกลายเป็นอะไรที่ยากที่จะรู้ว่าผู้คนคิดอย่างไร เพียงแค่มองที่ใบหน้ากันและกัน คุณออกไปด้านนอก มันกำลังมีฝนตก เมฆคลึ้มและมืดสลัว คุณตกใจมากที่เห็นว่าทุกคนล้วนมีผิวโปร่งใสเช่นกัน คุณพบเพื่อนของคุณ และเขาบอกกับคุณว่า เหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกแล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้นกับดวงตาของเพื่อนคุณ นี่เขาไม่กระพริบตาเหรอ เปล่าเลย แค่เปลือกตาของเขาโปร่งใสเฉยๆ และคุณยังสามารถเห็นขนตาของเขาขยับขึ้นลงด้วย ผ่านไปสักพัก แต่ในที่สุดคุณก็มีความกล้าพอที่จะไปที่ทำงาน และเมื่อคุณไปถึง จิตใจของคุณก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คุณเปิดเบราว์เซอร์ของคุณขึ้น และรอยยิ้มที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เพียงแค่คุณไม่สามารถเห็นได้เท่านั้น ผู้ประกาศข่าว ผู้สื่อข่าว นักแสดง คนดังทั้งหลาย พวกเขาต่างดูเหมือนกันไปหมด นักวิทยาศาสตร์จากทุกที่พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมผิวมนุษย์ถึงกลายเป็นแบบโปร่งใส หลังเลิกงานคุณเดินไปที่โรงยิม ในการยกน้ำหนักครั้งแรก คุณก็ได้เห็นกล้ามเนื้อที่ขยับหดตัวเกร็ง คุณหักข้อนิ้วมือของคุณ และโอ้ นั่นคือที่มาของเสียงนี่เอง คุณเห็นการเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่บริเวณหน้าอกของคุณ นั่นคือหัวใจของคุณนั่นเอง เมื่อคุณมองไปรอบๆ คุณยังเห็นสิ่งที่คุณคุ้นเคย คือทุกคนยังคงชอบเช็คตัวเองจากในกระจก หลังจากออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็ออกมาที่ถนน ดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนตัวออกมาจากกลุ่มเมฆ และจากนั้นเมืองทั้งเมืองก็กลับมาคลุ้มคลั่งอีกครั้ง ความโกลาหลกลับมาแล้ว ผู้คนวิ่งไปมาเหมือนฝูงไก่ และการจราจรก็แย่ลงกว่าเดิม แล้วทำไมทุกคนถึงใช้ร่มกันล่ะ ฝนมันหยุดตกไปแล้วนี่ คุณพยายามที่จะหยุดใครสักคน เพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นคุณก็ได้รู้ด้วยตัวเอง จากความรู้สึกแสบร้อนที่ด้านหลังศีรษะของคุณ คุณหันหลังไป และแสงแดดก็เริ่มสาดกระทบใบหน้าของคุณ คุณพยายามหลับตา แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร คุณจึงยกมือขึ้นปิดตา แต่แล้วมันก็เริ่มแสบร้อน คุณไม่สามารถเดินไปตามถนนด้วยผิวที่โปร่งใสแบบนี้ได้เลย คุณต้องรีบไปให้พ้นจากตรงนี้ ดังนั้นคุณจึงรีบวิ่งกลับบ้าน ในขณะที่ทุกคนต้องหลีกเลี่ยงแสงแดด ร่างกายของคุณจะได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอ และหากไม่มีวิตามินดี คุณก็จะไม่มีระบบภูมิคุ้มกัน ในทั่วทุกมุมโลก ผู้คนต่างกำลังบ้าคลั่งเพื่อซื้อปลา เนื้อแดงและไข่แดง ซึ่งหรืออะไรก็ได้ที่มีวิตามินดี คุณวิ่งไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ก็สายเกินไป ที่นั่นคนต่อแถวยาวมาก และที่ชั้นขายของก็ว่างเปล่า แต่ไม่หรอก คุณจะไม่ยอมเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันโดยสิ้นเชิง และออกไปข้างนอกแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ดังนั้นคุณจึงกระโดดขึ้นรถแท็กซี่ เพื่อไปที่สนามบิน และพยายามซื้อตั๋วเครื่องบินไปที่ไหนสักแห่งที่อยู่นอกวงกลมอาร์กติก เนื่องจากที่นั่นดวงอาทิตย์จะไม่ส่องแสงเป็นเวลาหลายเดือนต่อครั้ง และคุณก็ได้เลือกนอร์เวย์จากกลุ่มประเทศที่มีปรากฏการณ์ Polar Night แต่มันก็มีผู้คนมากมายมุ่งหน้าไปที่นั่น ไม่ใช่แค่คุณเพียงคนเดียว เที่ยวบินไปยังประเทศที่อยู่นอกอาร์กติกนั้น มีการจองแน่นเอียด และราคาก็แพงมาก ถึงอย่างนั้นตั๋วก็ยังถูกขายจนหมดเกลี้ยง และถนนก็หนาแน่นไปด้วยผู้คน หลังจากใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น 2-3 เดือน คุณก็มุ่งหน้ากลับบ้าน ช่วงวันแห่งความมืดมิดจบลง และถูกแทนที่ด้วยแสงแดดที่ส่องแทบไม่หยุดหย่อน ในฤดูร้อนที่นี่ดวงอาทิตย์ส่องตลอดเวลา และมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ และอีกครั้งมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ดูเหมือนทุกคนจะมุ่งหน้ากลับบ้าน ยกเว้นแค่หมีขั้วโลก เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งต่างๆ ก็มีทั้งดีขึ้นและแย่ลง บริษัทเครื่องสำอาง ร่วมมือกับบริษัททางการแพทย์ยักษ์ใหญ่ เพื่อผลิตครีมกันแดดที่ปกป้องร่างกายทั้งร่างจากแสงแดด แต่ครีมนั้นมีราคาแพงและไม่สบายตัวสุดๆ มันไม่ปล่อยให้ผิวของคุณได้หายใจเลย และทำให้คนใช้รู้สึกคันและกระวนกระวาย มนุษยชาติเริ่มคุ้นเคยกับวิถีชีวิตแบบใหม่ ทุกคนเริ่มเรียนรู้ที่จะได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอ และเลิกกลัวที่จะออกไปเผชิญแสงแดด ตอนนี้ทุกคนหันมาใช้ร่ม และรู้สึกว่าได้รับการปกป้อง ก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครชอบฝน และเมฆมืดครึ้ม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นอากาศแบบที่ทุกคนโปรดปราน ในส่วนของโลกแฟชั่นก็มีความเปลี่ยนไปอย่างมาก เครื่องแต่งกายที่ดูเหมือนผิวหนังมนุษย์ได้รับความนิยม บริษัทต่างๆ ผลิตสร้างหน้ากากซิลิโคนที่มีรูปหน้าติดอยู่ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีผิวอีกครั้ง คุณสามารถเลือกการแต่งหน้าในโทนสีที่สุดขั้วได้ ซึ่งกลายเป็นศิลปะรูปแบบใหม่ ทีมวิศวกรร่วมมือกับทีมแพทย์เพื่อสร้างหน้ากากที่มีชีวิต โดยภายในมีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กหลายพันตัว ที่อ่านค่าผิวหนังที่มองไม่เห็นของคุณ และส่งข้อมูลไปยังกล้ามเนื้อเทียม และวิธีนี้จะทำให้ผู้คนสามารถแสดงอารมณ์ได้อีกครั้ง หน้ากากนี้ค่อนข้างล้ำยุคและสมจริง แต่มันก็มีราคาหลายหมื่นดอลลาร์ เศรษฐีสูงอายุบางคนยังใช้มัน เพื่อให้ดูเป็นเด็กอีกครั้ง ส่วนลูกๆของพวกเขาก็ใช้มันเพื่อให้ดูสูงวัยขึ้น บริษัทภาพยนตร์เริ่มใช้หน้ากากแทน CGI ตอนนี้นักแสดงทุกคนสามารถมีใบหน้าแบบไซไฟได้เต็มรูปแบบ ทางด้านนักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามหาทางแก้ไข และได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจ นั่นคือที่ด้านล่างของมหาสมุทรที่ไม่มีแสงแดดส่องถึง และมันก็มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่มีผิวโปร่งใสตามธรรมชาติ บางทีพวกมันอาจทำให้มนุษย์ค้นพบวิธีรักษาได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อวัยวะภายในและ DNA ของสัตว์เหล่านี้ไม่ต้องการการปกป้องจากแสง UV นั่นคือเหตุผลที่พวกมันไม่มีการสร้างเม็ดสีผิวที่คอยดูดซับแสงแดด และผิวหนังของมันยังช่วยให้พวกมันซ่อนตัวจากเหล่านักล่า และตัวมันเองก็สามารถล่าเหยื่อได้เหมือนนินจาใต้น้ำ นักวิทยาศาสตร์ตระหนักดีว่า ผิวหนังของเราเปลี่ยนไปเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลก และในอีกไม่กี่ศตวรรษข้างหน้า ชั้นบรรยากาศของโลกก็จะเริ่มเปลี่ยนรูปแบบ เมฆจะปกคลุมท้องฟ้าเกือบตลอดเวลา ดังนั้นแสงอัลตราไวโอเลตจึงไม่สามารถทะลุผ่านลงมายังโลกของเรามากนัก ชีวิตบนโลกจะหนาวเย็นและมืดมน สัตว์ต่างๆ รวมถึงปลาก็จะมีผิวหนังที่โปร่งใสด้วย จะมีพืชและต้นไม้ชนิดใหม่ที่ไวต่อแสงแดดมากขึ้น พวกมันจะเรียนรู้วิธีดูดซับแสงแดดปริมาณเล็กน้อยที่ส่องผ่านก้อนเมฆ ต้องขอขอบคุณพืชและต้นไม้เหล่านี้ที่ทำให้เรายังมีออกซิเจนได้ใช้หายใจ ปี 2620 ผู้คนจะมีความสุขน้อยลง แต่มีความซื่อสัตย์มากขึ้น มนุษย์จะเรียนรู้ในการอ่านการเต้นของหัวใจซึ่งกันและกันได้ แม้กระทั่งผ่านเสื้อผ้า ซึ่งมันทำให้ง่ายขึ้นในการจับโกหก เมื่อเราโกหก อัตราการเต้นของหัวใจจะเร็วขึ้น และเมื่อคนไม่สามารถโกหกได้อีกแล้ว โลกนี้จะดีขึ้นหรือแย่ลงกันแน่ล่ะ